สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ Bangkok Life Happy Movie Day นะคะ ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่เราตั้งใจมอบให้กับสมาชิก BLAHappyLifeClub ทุกท่านนะคะ เราเชื่อว่าบริษัทประกันชีวิตนะคะ ไม่ได้ดูแลได้แต่ความมั่นคง หรือว่าความปลอดภัยทางการเงินนะคะ แต่เรายังสามารถเข้าไปดูแลใส่ใจ แล้วก็เติมเต็มความสุขให้กับลูกค้าได้ในทุกๆวันของชีวิตนะคะ จากสิทธิประโยชน์ที่เรามอบให้ค่ะสำหรับกิจกรรมดูหนังกับเด็กๆในวันนี้นะคะ จริงๆต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่นอกเหนือจากได้ความเพลิดเพลินนะคะ ยังได้สิ่งอื่นๆอีกมากมายนะคะ คือเราสามารถมีเวลาอยู่ได้กับครอบครัวของเรานะคะ ได้เสริมสร้างจินตนาการให้กับลูกน้อยนะคะ แล้วก็ส่งเสริมพัฒนาการในด้านอื่นๆด้วยนะคะ
ประทับใจในกิจกรรมทุกอย่างเลยค่ะ
ครั้งนี้ครั้งแรกที่พาลูกๆมาดู ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ว่า โอเคได้ได้พาลูกๆมาเปิดประสบการณ์ใหม่ แล้วก็เป็นโรงหนัง ไอแม็กซ์ ซะด้วย มีความสุขครับได้พาลูกๆมาหัวเราะกันในโรงหนัง เป็นลูกค้ากรุงเทพประกันชีวิตก็เหมือนกับมีกรุงเทพประกันชีวิตมาคอยใส่ใจครอบครัวด้วยตลอดเวลาครับ
ก็ต้องขอขอบคุณบริษัทมากนะครับ ที่มีจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับ ประชาชนที่ถือประกันอยู่นะครับ ก็เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ เนื่องจากว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่ค่อยได้ดูหนังครอบครัวเท่าไหร่นักนะครับ ก็มีกิจกรรมนี้ทำให้เรามีโอกาสได้มาอยู่กับครอบครัวได้ดูหนังร่วมกันครับผม
ก็สนุกนะครับ
สนุกค่ะ อยากให้กิจกรรมนี้เกิดขึ้นอีก